จำในหัวตลอดเลยคือวง New Jeans เต้นลบยัง
ลบยัง
เออน่ารักมากเลยขอบคุณมากนะครับผมขาสั่นไหมครับก็ไม่สั่นก็รู้สึกว่าอยากทำให้มันเต็มที่ครับ
รู้สึกภูมิใจนะ ภูมิใจแบบที่เรียกว่าอะไรมีคนไทยไปในงานนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเออมันเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ดีมากๆครับวันไหนที่คุณรู้สึกท้อวันไหนที่คุณรู้สึกไม่ไหว วันไหนที่คุณรู้สึกเหนื่อย คุณลองจับหัวคุณดูครับ คุณจะเจอผมครับผม ความสำเร็จเหรอ ก็เริ่มปีมาด้วยการรับรางวัลเลยครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เริ่มปีมาก็ไปราชมังอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นความฝันหนึ่งที่ทำสำเร็จใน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 อาชีพของตัวเองครับ ก็เปิดปีมาอย่างดีครับ แล้วก็ปิดปีไปอย่างงามครับ เพราะว่านี่วันนี้ได้มาเข้าดาวที่พารากอนครับผม
รับรางวัลด้วยล่าสุดพูดถึงรางวัลหน่อยที่รับล่าสุดเลย
อ๋อ เอ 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 รางวัลอะไร Thai Artist ใช่ไหม Thai Artist Award ครับ ก็ดีใจครับดีใจที่เอ่อเรียกว่าอะไร ได้มีส่วนร่วมทั้งในการไปเอ่อรับรางวัลที่นั่น แล้วก็ได้มาโชว์ที่นั่นด้วยครับ ดีใจที่ได้เจอศิลปินหลาย ๆ หลาย ๆ คนครับผมที่นั่นครับ
ดีใจที่สุดคือจำในหัวตลอดเลยคือ
ว่า
ที่อ่าวง New Jeans เต้นลบยัง
ลบยัง
เออน่ารักมากเลยขอบคุณมากนะครับผมถ้าสมมติว่าเห็นคลิปผมอีกทีนะครับขอฝากขอบคุณเฟิร์นนะครับผม
โอ้
คือคือพอเห็น moment นี้รู้สึกว่าชีวิต complete เลย
พอพีทไปแล้ว
complete complete เลยครับ
หรอ
ผมนี่เมนพี่ฮันนี้อยู่แล้วด้วย
ดีใจมากดีใจมากคือเรานั่งโซฟาใกล้ๆพี่ฮันนี้ก็
ไม่พี่สิ
อ่าอ่า
รู้สึกตื่นเต้นแล้วแล้วพอเห็นในเน็ตอะตอนโชว์ตอนที่พวกเราโชว์อยู่เขาก็แอบเต้นปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักมากเลยครับ
เออ เออ
จริงๆพอมันเป็น stage ที่ค่อนข้างใหญ่เนาะอยากรู้ว่าขาสั่นไหมมันใหญ่มากๆเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็ถูก on air ไปแบบทั่ว
ขาสั่นไหมครับก็ไม่สั่นก็รู้สึกว่าอยากทำให้มันเต็มที่ครับเอออยากให้อ่าคนคนอื่นเห็นด้วยแฟนๆคลับที่ไม่ใช่แฟนคลับเราเป็นแฟนคลับที่อ่าวงเกาหลีบ้างแฟนคลับวงอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาเห็นว่าเออเด็กไทยก็มีนะอะไรเงี้ยอยากให้ลองมาติดตามเด็กไทยดูว่าเออก็มีความสามารถอยู่นะครับผมอะไรเงี้ย
อ่าใช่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 
ไม่ได้ไม่ได้ได้เจอศิลปินไอดอลในดวงใจบ้างไหมบนเวที
โอ้โห
มีใครกรี๊ดในใจไหม
มีมีใครบ้างไหมมีใครบ้าง
ผมผมกรี๊ดหลายคนเลยครับผมอ่า NewJeans นี่ผมชอบแล้วผมเมนฮันนี้กับเมนแดเนียล
เอออย่าง อ๋อ
อ่าแล้วก็เจอบอนุซอก
เออ
เจอเอ่อใครนะวันยองเจอวันยองเจอแบบเรียกว่าอะไรซีรีส์ต่างๆที่เราดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เจอเขาตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ไอดอลหลายๆหลายๆท่านที่ไปแบบพวกที่เป็นศิลปินบอยแบนด์เกิร์ลแบนด์อะไรพวกเนี้ยเต็มเลยก็รู้สึกว่าเออเราเราได้เจอเขาตัวจริงแล้วเราแบบ เราเราได้นั่งข้างๆเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจครับ
อ่ะแล้วโฟร์ทล่ะคุณตื่นเต้นที่ได้เจอใครบ้าง
ตื่นเต้นครับตอนที่นั่งคือตื่นเต้นที่สุดคือตอนที่เขาแบบว่า เป็นเกาหลีอ่ะเขาต้องเคารพอีกเนี่ยปุ๊บปุ๊บ
อ่ะ
อ่าใช่ใช่
เออต้องยืนอ่ะแล้ว
แล้วเราขึ้นไปคนแรกๆเลย
ไม่ใช่แล้วเราก็เหมือนแบบ feel ติ่งเกาหลีอ่ะเราก็เราก็แบบว่ายืนปุ๊บลุกเอ้ยใครจะมาแล้วแล้วก็โหคนนี้หล่อจังเลยคนนี้สวยจังเลยอะไรเงี้ยแต่เราต้องเก็บอาการไว้อะเพราะว่าเราก็เป็นแบบว่าคนที่ชิงรางวัลเหมือนกันอะไรเงี้ยเออแต่ก็ดีใจครับที่ได้เออได้มีส่วนร่วมในงานนี้ครับ
นั่งฮอปกันทั้งงานเลยดิ
ฮอปทั้งงาน
ใช่ครับ ฮอปจนหอบเลยครับ ฮอปจนหอบเลย
ฮันนี้ทักเราด้วยว่ายูเจมีไนน์โฟร์ทนี่หลังเวทีหลังเวทีใช่ใช่ใช่
ใช่น่ารักน่ารักมาก
มีมีแบบได้ทักทายหรือพูดพูดคุยกับใครเป็นพิเศษไหมมีไหมได้คุยกับพี่
พูดคุยกับใครเป็นพิเศษเหรอไม่ไม่ไม่ได้พูดคุยเพราะว่าเขาจะมีแบบแยกเป็นห้องๆครับ
มีได้คุยไหม
คุยกับนี่ไง
คุยกับบัสไง
บัสอยู่ห้องข้างๆ
<laughs> คุยกับบัส
เออ
เป็นบ้านใกล้เรือนเคียง
ไอไอมาร์คคริสแวะมาหาใช่แล้วก็เห็นเห็นอะไรไทยอ่ะไทยชยานนท์อ่ะตลกมากเลยมันเขาชอบเรียกว่ามันชอบเรียกว่าแบบว่าจานจานโฟร์โอ้โหจานโฟร์ทำไมเท่จังเลยอ่ะอะไรเงี้ย
เออ อ่าอ่า จาน <laughs>
มันตลกอ่ะไทยมันตลกอ่ะ
อ้าวแต่ว่าเออเรียกว่าอะไรอ่ะหลายๆคนที่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีเราสองคนที่เป็นคนไทยไหมครับแล้วก็จะมีบาสที่เป็นคนไทยรู้สึกภูมิใจนะภูมิใจแบบที่ที่เรียกว่าอะไรมีคนไทยไปในไปในเอ่องานนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเออมันเป็นเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ดีมากๆครับ
เธอรู้ไหมเธอไม่ได้ตกแค่แฟนคลับไทยนะแฟนคลับต่างประเทศตอนเนี้ยเขาติดตามเธอเออ
เอาเหรอครับ โอ้โหยินดีมากครับยินดีมากเดี๋ยวปีหน้าจะมีซีรีส์นะครับหลายเรื่องเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs>
ก็ฝากเขียนซับไตเติลภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมพูดภาษาไทยมาก็ไปตามโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับแล้วก็เจมีไนน์ นรวิชญ์ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ไม่ซีรีส์ซีรีส์หน้าเราเราพูดเกาหลีแล้ว
ใช่
เออ
อันนี้เซโอ
เออ
แต่ งานตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ปะแต่วันนี้ข่าวเปลี่ยนคนยังพูดถึงคลิปที่เราร้องเพลงบนเวที
เอาจริงเหรอครับ
ใช่
โอ้อยากจะกราบอยากกราบ
เนี่ยจะกลับ
กลับ
จะกราบเลยได้เป็นจากรประดิษฐ์เลยเดี๋ยวปีหน้าก็ถ้ามีโอกาสก็ขอไปขึ้นอ่าเวทีอีกนะครับเดี๋ยวจะทำโชว์ดีๆทำอะไรดีๆไปให้แฟนคลับได้ดูนะครับผมใช่ดีดีใจดีใจ
จริงๆพอรางวัลเราได้มันแอบแบบกดดันเรานิดหน่อยไหมเพราะมันเป็นรางวัลที่แบบโคตรใหญ่มากๆเลยอ่ะ
ครับก็ไม่ได้กดดันหรอกก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เออเราพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเออได้รับรางวัลหน้าได้มีโอกาสไปชิงรางวัลหน้าอีกได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆอีก
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายค่ะอยากให้ทั้งคู่แบบ ขอบคุณกันหน่อยได้ไหมตลอดปีที่ผ่านมาเลยอย่างคู่เมื่อกี้เขาก็เออมีอวยพรมาแล้ว
อ๋อ
หรอคู่เมื่อกี้เขาสวีทกันไหม
มีเลยเลยฮอปเลย
หวานเลยเหรอ
ฮอปเลยฮอปเลย
เขาทำเขาทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำออกสื่อ
ฮอปอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าเขาจุ๊บกันเอาสื่ออ๋อ
อันนั้นเคยครับ
<laughs> เขาทำอะไรออกสื่ออะ
ไม่ไม่เขาอวยพรกันหมายว่ามีอะไรอยากจะบอกกันมีอะไรอยากจะบอกกันไหมคะ
เออมีอะไรอยากจะบอกกันไหมเหรอ
อวยพรกันแล้วกันก็ได้
มีอะไรอยากจะบอกครับก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองครับให้ให้ดีนะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีเลยนะครับผมวันไหนที่คุณรู้สึกเหนื่อยหรือว่ารู้สึกท้อเนี่ยสามารถพูดกับผมได้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้เป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดหรอกแต่ว่าก็อยากจะ
ครับผม ขอบคุณครับผม ได้เลยครับผม ครับผม
อ่าอยากจะปรึกษาให้เต็มที่ อยากจะให้คุณอ่ามีความสุขในทุกๆวันที่ทำงานครับ
อืม
เพราะว่าก็ทำงานด้วยกันทุกวันนะครับ
จริงครับเอ่อก็ขอให้โฟร์ทมีความสุขเหมือนกันนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงซึ่งก็แข็งแรงอยู่แล้วนะครับขอให้แข็งแรงไปกว่านี้อีกนะครับผมแล้วก็เอ่อขอให้เรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อการงานเจริญรุ่งเรืองเพราะถ้าคุณเจริญรุ่งเรืองผมก็จะจะเจริญรุ่งเรืองไปด้วยแล้วเอ่อวันไหนที่คุณรู้สึกท้อวันไหนที่คุณรู้สึกไม่ไหววันไหนที่คุณรู้สึกเหนื่อยคุณลองจับหัวคุณดูครับ คุณจะเจอผมครับผม
ครบเลยครบเลยครบเลยไปครบเลย
ดีนะเกิดมา ฮอปเลยอะ
เอออ่ะแล้วส่วนปีหน้าอยากเริ่มต้นปีด้วยแบบ energy หรือความรู้สึกแบบไหน
อยากเริ่มต้นปีด้วยความรู้สึกแบบไหนเหรอความรู้สึกดีๆสิครับ <laughs> ก็ก็ถ้าเริ่มปีมาดีแล้วก็หวังว่าทั้งปีก็จะดีตามไปตามๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
มันมีอะไรตื่นเต้นที่รออยู่บ้าง
มีเต็มเลยมีเต็มเลย
เลย
ในปีปีหน้าก็มี plan มีแผนอะไรเต็มไปหมดเลย มีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามใช่ส่วนถ้าเริ่มต้นปีก็จะไปไปเที่ยวดีกว่า
อ่า
ไปหาความสุขใส่ตัวก่อนเออ
อืม
อืม
นัดกับว่าจะนัดกับปอนภูวินไปเที่ยวอะไรเงี้ยต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเออก็จะไปไปเที่ยวกัน
อืม
อ่า ขออีกหนึ่งเรื่องแฟนๆเขาเดารายการหน้ากาก เขามีแอบเดาคาดหวังว่าจะเป็นเราสองคนหรือเปล่า
อ๋อ ก็ลองเดาดูได้ เพราะว่ามันก็มีหน้าเราอยู่ตรงอันนั้นไหมใช่ไหมมีหน้าเราอยู่ตรงตรงนั้น
ข้างหน้าข้างหน้า
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหน้ากากไหน ก็ลองเดาดูว่าจะเป็นหน้ากากไหน
เออ
อาจจะไม่ใช่อันนั้นก็ได้ ก็ลองลองเดาดู
แต่ชาวเน็ตเขาปักกันเลยนะว่าแบบน่าจะเป็นเราสองคนแน่ๆเลย
คุณเอาอะไรมาแน่ใจ
อะไรครับ
เอ้ย
เอ้ย
จริง
จริงๆคือ
จริงๆอะไร
ๆเออคือไม่ใช่คืออันนั้นอ่ะไม่ใช่ผม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เราใช่ไหม
คือ คือไม่ใช่ผมใช่คือผมอ่ะชื่อผมอ่ะเป็นตัวอื่นมันคือไม่ใช่ที่เขาเดากัน
อ่า
ใช่ที่แบบสีไอ้สีดำกับสีขาวอ่ะสีดำกับสีขาวอ่ะไม่ใช่คืออันนั้น
โอ้ ยิ่งพูดยิ่งโป๊ะ
คือคนอื่น คือคนอื่น
ไม่ใช่เราเนาะยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ใช่ผมครับ
อ่า
แต่มือไขว้
แต่มือไหว้หรือเปล่า
โอเค
อ่าโอเคสุดท้ายนะฝากอวยพรแฟนๆแล้วก็แบบฝากผลงานวันนี้ด้วยครับ
ครับผมก็อวยพรนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆในปีใหม่นะครับ ขอให้ได้ไปใช้ชีวิตได้ไปเที่ยวได้ไปทำอะไรที่ทุกคนอยากทำนะครับผมแล้วก็กลับมาติดตามกันได้นะครับ พวกเรามีความสุขมีความสนุกรอมอบให้พวกคุณอยู่นะครับ